สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้อาจารย์มาทำคลิป เพื่อให้พวกเราได้สำรวจตัวเองกันนะคะว่า เรา พูดมากเกินไป หรือว่าน้อยเกินไป เราอาจจะต้องค่อยๆทบทวนพฤติกรรมของตัวเองนะคะ เคยสังเกตไหมคะว่าทำไมบางวันเราพูดเยอะ พูดเยอะจนคนรอบตัวรู้สึกอึดอัด เป็นไหมคะ แล้วก็บางวันเราก็จะ นิ่ง จนคนเข้าใจผิดว่า เอ๊ะ เราเป็นอะไร หน้าตาบอกบุญไม่รับ ไม่ร่วมมือ ไม่อิน หรือว่าไม่สนใจ คนอื่นก็อาจจะเป็นแบบนี้แหละค่ะ บางคนก็พูดมาก พูดน้อย เพราะเราอยู่ในสังคม ถูกไหมคะ ทั้งที่บ้านแล้วก็ที่ทำงาน ซึ่งพฤติกรรมการสื่อสารของเราเนี่ย มันเชื่อมโยงกับจิตวิทยาภายใน บาดแผลในใจ แล้วก็จักระที่ห้าอย่างลึกซึ้งเลยนะคะ ทีนี้เราอาจจะต้องลองค่อยๆสังเกตตัวเองนิดนึง หรือลองสังเกตผู้อื่นก็ได้ แต่อาจารย์อยากให้ เนื่องจากสถานีนี้เป็น เป็นสถานีเกี่ยวกับเรื่องของการพัฒนาตัวเอง จึงอยากให้สังเกตตัวเองมากกว่านะคะ เคยสังเกตไหมคะว่าถ้าเราอยู่ในที่ประชุมแล้วเรา จะพูดแทรกตลอดอะ เหมือน เหมือนเราจริงๆเราก็อยากให้งานเราสมบูรณ์นะ กลัวงานของเราไม่สมบูรณ์แบบ ก็พยายามที่จะพูดแทรกนะคะ หรือ เราอาจจะพูดทุกอย่างที่คิด โพล่งอะนะ โดยที่ เราอาจจะคิดว่า เออ กลัวคนไม่ฟังเรา หรือกลัว กลัวจะไม่ชัดเจน ก็จะพูด ทุกอย่างที่คิดแล้วก็ย้ำอยู่อย่างนั้นนะคะ หรือบางคนเนี่ยก็อาจจะ บ่นเยอะ เหมือนอยากจะระบาย ระบายของเสียนะ นะ แล้วก็โดยที่เราเวลาที่เราพูดเยอะๆ พล่าม ออกไปเนี่ยนะคะ เราลืมคิดไปเลยว่า มันอาจจะทำให้คนรอบข้างของเรา เหนื่อยล้าทางจิตใจ หรือเราอาจจะกลายเป็นท็อกซิกสำหรับพวกเขาก็ได้ นะคะ หรือถ้าสมมติว่าอยู่ที่บ้านอย่างเงี้ย บางทีเราก็จะพูดซ้ำๆแต่เรื่องที่เรากังวลใจอะ หรือเราอยากให้ใครทำอะไรตามเราอย่างเงี้ย อยากให้ใครคล้อยตามเรา เราก็จะพูดซ้ำๆๆอยู่อย่างนั้น ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันอาจจะ สร้างความ น่ารำคาญให้กับคนฟัง โดยที่เราอะไม่รู้ตัวและไม่มีเจตนาใดๆเลยนะคะ แค่ แค่ แค่อยากจะให้เขาฟังเราอะนะคะ หรือบางทีอย่างเงี้ยเป็นไหมว่า ในที่ประชุมอย่างเงี้ย เออเงียบดีกว่า ไม่กล้าเสนอความคิดอะไรเลยนะคะ เพราะว่าผู้บริหารดุมาก หรือเดี๋ยวไม่ เดี๋ยวไม่ได้ไปต่อในองค์กรนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือ เอ่อ ไม่พูดอะไรดีกว่า เดี๋ยวกลัวโดนถามลึกๆ กลัวโดนถามต่อนะคะ หรือว่าบางทีเนี่ย บางคนเนี่ย เจอปัญหานะคะ ก็เก็บเอาไว้คนเดียวเลยนะ เครียด เก็บไว้เลย เก็บความเครียด ความเจ็บ ความปวด ความไม่พึงพอใจ เก็บไว้เลย ไม่บอกใคร แม้ว่าปัญหานั้นจะใหญ่มากนะคะ หรือบางคนอย่างเงี้ย อยู่ที่บ้านก็เลี่ยงดีกว่า เลี่ยงที่จะทะเลาะกันด้วย ด้วยแบบเออเงียบเลย เงียบ เงียบไว้เลยดีกว่านะคะ หรือสามีแบบมีภรรยาแบบขี้บ่นอย่างเงี้ย สามีก็เลือกที่จะเงียบ แต่ไม่ใช่ไม่คิดนะ แต่เงียบเพื่อเลี่ยงการทะเลาะ ซึ่งบางทีความเงียบเนี่ยมันก็ทำให้คนอื่นเนี่ยเดาเราไม่ออกเลยนะคะว่าเราคิดยังไง ถูกไหมคะ หรือบางคนเนี่ย เวลาที่ถูกล้ำเส้น ก็เลือกที่จะไม่พูด เพราะว่าก็ไม่อยากให้ใครรู้สึกไม่ดีอ่ะ เดี๋ยวพูดไปแล้วเดี๋ยวแรง หรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ เห็นไหม พูดมาก พูดน้อย ทุกอย่างต้องสมดุลนะคะ ทีนี้เนี่ย ในทางจิตวิทยาเนี่ย คนที่พูดมากไปเนี่ย จะสะท้อนถึงเรื่องของความกลัวนะคะ คือกลัวไม่เป็นที่ยอมรับ ก็เลยเออก็ต้องพูดให้เยอะไว้หน่อยนะคะ พูดแล้วมันดูแบบจะได้ดูมีหลักการ จะได้ดูพูดแล้วมีคนฟังอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือบางคนเนี่ย พูดมากเกินไป เพราะว่าต้องการควบคุมสถานการณ์นะคะ อย่างเช่นสมมติว่า เอ่อ แฟนเรา ถ้าเขาพูดเยอะผิดปกติอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือพูดแบบโอ้โห พูดเยอะอะนะ บางทีเขาอาจจะอยากจะควบคุมสถานการณ์บางอย่างที่เขาอาจจะไปทำผิดพลาดไว้หรืออะไรก็แล้วแต่ลองสังเกตดูนะคะ หรือบางคนมีความวิตกกังวลอยู่ภายใน ก็พูดดีกว่า เคยมีคน เคย เคย เคยคุยโทรศัพท์กับบางคนไหมล่ะคะ แล้วก็พูด พูดแต่เรื่องของตัวเองอยู่คนเดียวอะ ซึ่งเขาอาจจะต้องการระบายอะไรบางอย่างนะคะ หรือบางคนเนี่ยพูดเพราะว่ากลัวเงียบ ก็พูดซะอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งจริงๆแล้วคนอื่นอาจจะต้องการความเงียบ แต่คนเนี้ยต้องการ ต้องแบบเขาเรียกว่ากลัวเงียบก็เลยพูด ซึ่งอาจจะสร้างความรำคาญให้กับคนที่อยากจะเงียบๆก็ได้นะคะ หรือคนที่พูดมากเกินไปเนี่ย มีความเชื่อว่าถ้าเราไม่พูดเนี่ย คนจะไม่เห็นคุณค่าเรา เหมือนคนจะไม่เห็นว่าเราเก่ง หรือคนจะไม่เห็นว่าเราดี หรือคนจะไม่รู้ว่าเราไปทำอะไรมาอะไรเงี้ย คนจะต้องรู้เรื่องของเรานิดนึงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ค่อยๆทบทวนตัวเองว่า เออ เรา เราเป็น เราพูดเยอะไปไหม หรือเราไม่พูดเลยอะไรเงี้ย เราค่อยๆ ค่อยๆคิดนะคะ เราจะได้เข้าใจตัวเองเพิ่มมากขึ้น บางคนไม่ได้อยากพูดเยอะนะคะ แต่ว่าจิตใจมันไม่มั่นคงอ่ะ กลัว กลัวว่า กลัว กลัวว่าคนอื่นเขาจะคิดว่าเราไม่เก่ง กลัวคนอื่นเขาคิดว่าเราไม่ดี หรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราก็ต้องใช้คำพูดป้องกันตัวเอง หรือเป็นการ เป็นการพูดเพื่อสร้างภาพอะไรอย่างเงี้ยว่าไปนะคะ ในขณะที่คนพูดน้อยไปเนี่ย ในทางจิตวิทยาเนี่ย ก็จะสะท้อนว่าคนคนนี้ก็กลัวอีกเหมือนกัน แต่เป็นการกลัวที่จะถูกตำหนิ กลัวที่จะถูกปฏิเสธเลยไม่พูดดีกว่านะคะ หรือบางทีเนี่ยก็คิดว่าความคิดเห็นของเรามันไม่มีค่า ไม่มั่นใจในตัวเองอะนะ หรือว่าเออมันก็ความคิดของเรามันก็อาจจะมันไม่ใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะ หรือบางคนก็อาจจะถูกสอนว่า เออ เวลาจะพูดอะไรก็ดีๆนะ ดูทิศทางลมดีๆ อย่าเถียงผู้ใหญ่อย่างเงี้ย เขาก็ไม่กล้าที่จะพูดแล้วล่ะนะคะ หรือบางคนเนี่ยอยากจะรักษาบรรยากาศให้มันดี เลือกที่จะเงียบดีกว่านะคะ หรืออยากจะรักษาความสงบอ่ะ ก็เลือกที่จะไม่พูด จนลืมความรู้สึกของตัวเองว่าตัวเองก็มีความรู้สึก แล้วก็อยากจะพูด อยากจะสื่อสาร อยากจะบอกบางเรื่องให้คนได้รู้เหมือนกันนะคะ บางคนก็จะหลีกเลี่ยงความขัดแย้ง ก็เลือกที่จะไม่พูด ก็เงียบซะ ทั้งทั้งที่คิด เห็นไหมคะ ซึ่งลึกๆแล้วเนี่ย คนที่พูดน้อยเนี่ย มักจะมีเสียงภายในที่อ่อนแรงค่ะ ก็เลย อ่ะ ไม่พูดดีกว่านะคะ ทีนี้คนที่พูดมากเกินอย่างเงี้ย คนที่พูดมากเกินไปเนี่ย ลองสังเกตดูนะคะ มันใช้พลังงานเยอะนะ เป็นพลังอารมณ์อ่ะ เป็นพลังงานอารมณ์เนี่ย คือใช้เยอะเลย เหนื่อยสิคะ เครียดง่ายนะ บางทีเราจะคิดว่า โอ้ย คน คนพูดเยอะๆเนี่ย สุขภาพ สุขภาพจะดีเลย เพราะว่าสุขภาพจิตจะดีเลย เพราะมันได้ระบาย เรื่องระบายคือเรื่องนึงนะ แต่มันสะสมมันใช้พลังงานเยอะนะคะ แล้วก็บางคนก็ยิ่งพูดยิ่งเครียด เพราะอารมณ์ยิ่งขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือส่ง ส่งผลทางกาย คนที่พูดมากๆเนี่ยนะคะ ก็อาจจะรู้สึกปวดคอ เสียงแหบเสียงแห้ง คอแห้งไปเลยนะคะ หรือบางคนเนี่ยจะพูดอะไรเนี่ยมันต้องคิดถูกไหม ทีนี้คิดไม่หยุดก็พูดไม่หยุดอะไรอย่างเงี้ย มันก็ทำให้เหมือนเวียนหัวนะ ข้อมูลเยอะจนเกินไปนะคะ หรืออาจจะทำให้นอนไม่หลับก็ได้นะคะ บางคนเนี่ยพูดเยอะจนสัมพันธภาพเสียไปนะคะ เพราะว่าคนรอบตัวเนี่ยรู้สึกว่า กำลังถูกครอบงำ โดยที่คนพูดก็ไม่รู้ตัวนะ อาจารย์ว่าวันนี้ค่อยๆทบทวนตัวเองค่ะ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ บางทีเราคิดไม่ถึงอะนะคะ แต่ถ้าคนที่พูดน้อยเกินไปเนี่ย ก็ส่งผลกับ สุขภาพนะคะ คือความเครียดมันสะสมไง มันเก็บเอาไว้อะนะคะ มันก็จะกระทบต่อระบบประสาทอัตโนมัติค่ะ ต่อมไทรอยด์ก็จะทำงานไม่สมดุลน่ะนะคะ เพราะว่ามันตามตามหลักของโยคะศาสตร์เขาบอกมันกดความคิดแล้วก็อารมณ์ไว้ที่ลำคอ มันก็เหมือนตึงเครียดแล้ว เพราะฉะนั้นก็อาจจะ ตึงที่คอบ่าไหล่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ มีอาการเกร็ง หรือบางทีไม่ได้พูดอ่ะ ไม่ได้คอนเน็กกับใครอ่ะ ไม่ได้เชื่อมโยงกับใครอ่ะ มันเหงาอ่ะ เห็นไหมนะคะ หรือว่าบางคนเนี่ยก็อาจจะ พูดน้อยไป มันก็กลายเป็นเหมือนถูกครอบงำ หรือ ในความสัมพันธ์อย่างเงี้ย ถ้าคนที่พูดน้อยกว่าอย่างเงี้ย ใครให้ทำอะไรก็ทำค่ะค่ะ พูดแต่ค่ะคำเดียวเนี่ย บางทีมันถูกเอาเปรียบในความสัมพันธ์นะ เพราะฉะนั้นตัวเราเนี่ยก็จะต้อง ยืนยันความต้องการของตัวเองผ่านคำพูดนะคะ ไม่ใช่นิ่ง คือคิดแล้วไม่พูดอย่างเงี้ย มันไม่ดีกับใจเราเลยนะคะ ทีนี้ถ้าอาจารย์อธิบายนิดนึงว่า เรื่องของการสื่อสาร การพูดมากพูดน้อยอะไรอย่างเงี้ย มันเชื่อมโยงกับจักระที่ห้าค่ะ นะคะ ซึ่งอันนี้เป็นหลักของโยคะศาสตร์ ศาสตร์เกี่ยวกับเรื่องของจักระเนี่ยมันเป็นเรื่องของศูนย์พลังงานนะคะ จักระที่ห้าเป็นเรื่องของการสื่อสาร ความจริง ความมั่นใจในเสียงของตัวเอง นะคะ ซึ่งถ้าจักระนี้เสียสมดุลเนี่ย คือถ้ามันมันมากเกิน คือมันเปิดมากจนเกินไปนะคะ มันก็จะพูดไม่หยุด หรือไม่ฟังคนอื่นด้วย จะตัดบทคนอื่น แล้วก็จะมาบอกว่าฟังฟังฉันก่อนนะคะ แต่ตัดบทคนอื่น จะพยายามควบคุมบทสนทนา แล้วก็เหมือนฉันเก่งอะ <laughs> นะ ฉันเก่งอยู่คนเดียว แล้วก็คนที่ คนที่เขาเรียกว่าจักระ ที่ห้าทำงานมากจนเกินไปเนี่ย มันจะวิจารณ์คนง่ายๆอะ ปากพล่อยอะนะคะ แล้วก็บางทีเนี่ยก็จะพูด พูดเร็ว พูดรัว จนลืม ลืมที่จะฟัง โพล่งอะ โพล่งแอนพล่าม แล้วก็ควบคุม นะคะ จนบางทีเนี่ย เราอาจจะกลายเป็น toxic สำหรับคนอื่นนะ โดยที่เราไม่รู้ตัวนะคะ หรือถ้าจักระที่ห้า แบบเขาเรียกว่าน้อยนะ เขาเรียกว่าปิด ปิดหรือว่าหดตัว คือ underactive เนี่ย สังเกตง่ายๆก็คือพวกนี้จะพูดเบาๆ จะไม่ค่อยกล้าแสดงออก หรือว่าไม่ค่อยกล้าบอกความต้องการของตัวเองว่าตัวเองต้องการอะไร เหมือนคล้ายๆกับจะเกรงใจไปซะหมดหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือบางทีเนี่ย กลัวผิด หรือกลัวดูถูก กลัวโดนดูถูกว่าถ้าพูดไปแล้วเนี่ยมันจะโชว์โง่หรือเปล่านะคะ กลัวว่าเสียงของเรามันไม่มีค่า คำพูดของเรามันไม่มีค่า วันนี้อาจารย์มาแนะนำวิธีการปรับสมดุลจักระที่ห้า ซึ่งง่ายๆ ทำง่ายๆเลยนะคะ เอาไปใช้ในชีวิตประจำวันได้เลย ให้ ยกนิ้วขึ้นมานะคะ ห้า ห้านิ้วก่อนเลยนะ ฝึก ห้า วินาที คือตั้งสติ ห้า วินาทีก่อนที่จะพูดค่ะ นะ ถามตัวเองว่า ต้องพูดไหม นะคะ ต้องพูดไหม จะพูดเพื่ออะไร พูดแล้วสถานการณ์ดีขึ้นไหม หรือจะพูดเพื่อแค่ ปลด ความกังวล เหมือนคิดก่อนนิดหนึ่ง ซึ่งต้องฝึกค่ะ แต่ไม่ใช่พอสุดทางคนที่พูดน้อยก็จะไม่พูดอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่ ก็ต้องค่อยๆนะว่าเออถ้ามันต้องพูดมันก็ต้อง ถ้ามันต้องพูด มันต้องพูด ถ้าเราพูดและสถานการณ์มันดีขึ้น เรายิ่งต้องพูดค่ะ นะคะ แล้วก็นอกจากฝึก ห้า วินาทีที่จะพูดคิดก่อนพูดแล้วเนี่ย ฝึกที่จะพูดแล้วสั้นกระชับได้ใจความจริงใจ คือไม่ต้องอธิบาย คือไม่ต้องพูดให้มันสมบูรณ์ไล่ไปทุกคำพูดหรือประดิษฐ์คำพูดที่สวยหรูนะคะ แต่ละคำมันมีความหมายของมันอยู่แล้ว แล้วไม่ต้องกลัวคนไม่เข้าใจ นะคะ จากนั้นแล้วเนี่ย เราจะต้องมีการฝึกบริหารเหมือนกันนะคะ คือบริหารเสียง อันนี้สำคัญ ทำบ่อยๆ เท่าที่นึกได้นะคะ นั่นคือหายใจเข้าลึก เอาลึกแค่ไหนก็สี่วิ หายใจเข้า หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วหายใจออกพร้อมกับฮัมนะคะ เสียง ฮัมเสียงนะคะ หายใจเข้า หนึ่ง สอง สาม สี่ หายใจออกนะคะ ฮัม อย่างเงี้ยนะคะ เป็นการกระตุ้นการสั่นของลำคอ ตรงเนี้ยจะช่วยให้จักระที่ห้าเปิดอย่างสมดุลค่ะ อันนี้ฝึกดู แน่นอนตอนทำเนี่ยมันก็ปิดปากอยู่แล้วนะคะ ลองฝึกดูนะคะ ฝึกเท่าที่เราทำได้ แต่ก็ไม่ต้องเป็นเหนื่อยจนเกินไป ฝึกแล้วเรารู้สึกดีอ่ะ ก็ ก็ทำต่อไปนะคะ จากนั้นแล้วให้บันทึก เสียงในใจ นะ บางทีเราไม่ได้พูดแต่เราคิดถูกไหมคะ เขียนสิ่งที่เราอยากพูดแต่เราพูดไม่ได้ หรือเราหลีกเลี่ยงที่จะพูด เขียนเลยค่ะ เขียนเพื่ออะไรคะ เพื่อปลดปล่อยค่ะ ซึ่งตรงนี้มันจะทำให้เสียงภายในของเราแข็งแรงขึ้น ขั้นตอนนี้สำคัญนะคะ ถ้า inner voice ของเราแข็งแรงขึ้นเนี่ย มันจะทำให้เรามั่นใจในการที่เราจะพูดมากขึ้นค่ะ การเขียนเนี่ยก็ใช้เวลาสักสามนาทีก็พอ คือไม่ต้องใช้เวลาเยอะนะคะ ลอง ลองใช้เวลาสั้นๆ แล้วค่อยๆเขียน ค่อยๆทำดูนะคะ จากนั้นแล้วพอเขียนแล้วเนี่ย เราก็จะมาฝึกการเปล่ง การออกเสียง การพูดค่ะ พูดกับตัวเอง affirmation คือการย้ำพูดย้ำข้อมูลดีๆกับตัวเองนะคะ ซึ่งตรงนี้เป็นการพูดเพื่อปรับสมดุลให้เรา อย่างเช่น เสียงของเรามีค่า คำพูดของเรามีค่า ฉันสื่อสารอย่างมั่นใจและผ่อนคลาย ฉันฟังและพูดอย่างสมดุล จักระที่ห้าไม่ใช่แค่พูดนะคะ เราจะพูดได้ดีก็ต่อเมื่อเราฟังได้ดีก่อนนะคะ เพราะฟังแล้วเราจะได้จับใจความแล้วเราก็จะได้พูดสื่อสารอย่างมีคุณภาพนะคะ นอกจากนั้นแล้วก็แนะนำให้ฝึกโยคะอาสนะในท่าง่ายๆ ท่าที่เกี่ยวกับพวกคอแล้วก็บ่าไหล่นะคะ พวกท่าเปิดคอ อย่างเช่นท่าปลานะคะ หรือว่าท่ายืดเหยียดไหล่ ท่าขยายหน้าอก เหมือนแอนอกยกแขนและแหงนหน้าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มือ มือประสานไว้ทางด้านหลัง แล้วก็แอนอกยกแขนและแหงนหน้า แล้วก็อาจจะเป็นท่าพวกผ่อนคลายที่กล้ามเนื้อที่บริเวณลำคอ ซึ่งตรงนี้ค่ะ ตามหลักโยคะศาสตร์เขาบอกว่ามันจะช่วยให้พลังงานที่ติดอยู่ที่บริเวณลำคอไหลเวียนดีขึ้นนะคะ ก็คือการผ่อนคลายกล้ามเนื้อที่บริเวณลำคอนั่นแหละนะคะ การพูดมากหรือน้อยเกินไป อาจารย์อยากจะบอกว่ามันไม่ได้บอกว่าเราดีหรือเราไม่ดีนะคะ แต่มันจะสะท้อนว่าใจของเราต้องการสมดุลเมื่อเราฟังเสียงภายในอย่างจริงใจค่ะ เมื่อเราฟังเสียงภายในของเราอย่างจริงใจแล้วเนี่ย จักระที่ห้าจะค่อยๆเปิดอย่างพอดี จะทำงานอย่างสมดุลค่ะ และเราก็จะสื่อสารได้อย่างผ่อนคลาย เราสามารถที่จะสื่อสารได้อย่างดี มีประสิทธิภาพ ผ่อนคลายทั้งที่บ้านและที่ทำงานค่ะ ถ้าเรารู้สึกคำพูดของเรามันตึงเครียดนะ ก็แปลว่าจักระเราเริ่มไม่สมดุลแล้วแหละนะคะ เอาละค่ะ ขอบคุณที่ติดตามอาจารย์นะคะ ถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์กับท่านที่เป็นนักการสื่อสาร เราจะได้ไม่พูดมากหรือน้อยจนเกินไปนะคะ เอาละค่ะ ก็แชร์ไปให้เพื่อนทราบได้นะคะ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปของอาจารย์นะคะ เป็นคลิปของการพัฒนากายใจนะคะ ก็กด subscribe ไว้สักนิดหนึ่งนะคะ ขอบคุณที่ติดตามค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ